ข้อที่33พวกพระองค์ถูกตรึงเนี่ยถูกตรึงเพราะอะไรครับเหตุผลที่พระเยซูถูกจับไปฆ่าบนไม้กางเขนก็เพราะพระเยซูอ้างตัวเป็นพระเจ้าคนมากมายเห็นพระเยซูเป็นเพียงแค่มนุษย์เป็นเพียงแค่อาจารย์เป็นเพียงแค่ศาสดาเป็นเพียงแค่ผู้ริเริ่มศาสนาใหม่แต่วันนี้เราไม่ได้มาวิเคราะห์ความเห็นว่าแต่ละคนคิดอย่างไรและก็มายำๆกันว่าพระเยซูนั้นจะเป็นอะไรก็ได้มั้งแล้วแต่เราจะคิดแล้วแต่เราจะเชื่อไม่ใช่นะครับวันนี้เราจะมาพูดในสิ่งที่พระองค์ทรงยืนยันว่าพระองค์เป็นใครจากปากพระเยซูพูดว่าอะไรบ้างคนต่างศาสนาชอบบอกว่าเนี่ยมีไหมที่ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแล้วก็ให้นมัสการพระเยซูในพระคัมภีร์มีไหมพระเยซูพูดกับคนมากมายว่าฉันเป็นพระเจ้านะกราบฉันนมัสการฉันเป็นข้อโต้แย้งเพื่อต้องการหักล้างความเชื่อคริสเตียนมากโดยเฉพาะศาสนาบางศาสนาที่ชอบบอกว่าพระเยซูไม่เคยบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ไม่เคยสำแดงว่าพระองค์เป็นพระเจ้านู่นนี่นั่นผมอยากจะบอกความจริงกับคุณที่เคยโต้แย้งคริสเตียนแบบนี้ผมอยากจะบอกคุณตรงๆว่าคุณไม่รู้อะไรเลยครับที่พระเยซูถูกตรึงตายบนไม้กางเขนเนี่ย คุณรู้ไหมว่าที่พระองค์ถูกตรึงเนี่ยถูกตรึงเพราะอะไรครับเหตุผลที่พระเยซูถูกจับไปฆ่าบนไม้กางเขนก็เพราะพระเยซูอ้างตัวเทียบพระเจ้านักศาสนาฟาริสีธรรมจารย์ก็เลยโกรธก็เลยจับพระเยซูไปตรึงฉะนั้นประการแรกคุณต้องเข้าใจก่อนว่าที่พระเยซูตายก็เพราะพระองค์อ้างตัวเองว่าเป็นพระเจ้าเทียบพระเจ้าเท่าพระเจ้าในยอห์นบทที่10ข้อที่33พวกยิวทูลตอบพระองค์ว่าเราจะขว้างหินใส่ท่านไม่ใช่เพราะการดีใดๆแต่เพราะท่านก็คือพระเยซูพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าเพราะท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่ตั้งตัวเป็นพระเจ้าข้อพระคำตอนนี้กำลังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ายิวพูดแล้วว่าพระเยซูยกตัวเองเทียมพระเจ้ามาระโกบทที่14ข้อที่61ถึง64นะครับตอนนี้เป็นค่ำนั้นที่พระเยซูถูกจับกุมและตอนนั้นพระเยซูกำลังให้การอยู่ที่บ้านของคายาฟัสคายาฟัสตอนนั้นเป็นฟาริสีและตอนนั้นมีการสัมภาษณ์เพราะว่าคายาฟัสต้องการได้ยินจากปากพระเยซูเพื่อให้คำให้การของพระเยซูเนี่ยเป็นหลักฐานที่จะนำพระเยซูไปสู่การประหารชีวิตข้อที่61พระองค์ทรงนิ่งอยู่ไม่ได้ตอบประการใดมหาปุโรหิตก็คือคายาฟัสจึงถามพระองค์อีกว่าเจ้าเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้สมควรแก่การนมัสการหรือพระเยซูถูกถามว่าคนยิวทั้งหมดเนี่ยควรกราบนมัสการเจ้าเป็นพระเจ้าหรือถ้าพระองค์ไม่ใช่พระองค์ก็จะตอบว่าเจ้าไม่ต้องนมัสการเราเราเป็นแค่เพียงศาสนทูตแล้วเขาก็จะปล่อยพระเยซูไปพระองค์ก็จะไม่ถูกตรึงบนกางเขน ถ้าพระองค์ให้การว่าพระองค์ไม่ใช่พระองค์ไม่ตายครับแต่ข้อที่62พระเยซูตอบอย่างเฉียบคมพระองค์ตอบ นักศาสนาและต่อหน้าฝูงชนว่า เราเป็น
Tura Tzipar naši te חיים.
ข้อที่63ฟาริสีเครียดมากโกรธเลยนะครับในพระคัมภีร์บอกมหาปุโรหิตจึงฉีกเสื้อของตน และก็พูดว่าเราจะต้องการพยานอะไรอีกท่านทั้งหลายได้ยินเขาพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าแล้ว ท่านทั้งหลายคิดอย่างไรคนทั้งหลายจึงเห็นพร้อมกันว่าควรลงโทษให้ถึงตายบางคนเริ่มถ่มน้ำลายใส่พระเยซูปิดหน้าพระเยซูแล้วก็ทุบตีพระเยซูและพวกทหารก็เอามือตบหน้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูนั้น confirm ที่พระเยซูนั้นไม่ได้พูดกำกวมที่พระเยซูนั้นไม่ได้พูดเอาตัวเองรอดแต่พระเยซูนั้นพูดความจริงและยืนยันว่าใช่เราคือผู้นั้นเราสมควรแก่การกราบนมัสการพระเยซูได้ไปให้การต่อหน้าปีลาตผู้ที่จะตัดสินว่าจะต้องตายหรือไม่ตายในยอห์นบทที่18ข้อที่33ปีลาตถามว่าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือเหตุผลที่ปีลาตถามแบบนั้น1เพราะว่าเขากลัวพระเยซูนั้นจะมีอิทธิพลเพราะคนตามพระเยซูเป็นหมื่นๆกลัวพระเยซูนั้นจะก่อกบฏ2ชาวยิวมากมายรอคอยพระผู้ช่วยรอดพระผู้ช่วยรอดหรือพระคริสต์พระเมสสิยาในมุมมองของยิวนั้นเขาจะต้องนำความรุ่งเรืองและปลดปล่อยชาวยิวให้ออกจากการเป็นทาสสู่เสรีภาพเขากำลังมองหากษัตริย์เหมือนกษัตริย์ดาวิดเขากำลังมองหาผู้ที่จะปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาสโรมมาเป็นเสรีภาพสักทีฉะนั้นปีลาตก็เลยถามว่าอ้าวได้ข่าวมาท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิวหรือว่าไงคือท่านเป็นราชาผู้ปกครองชนชาติยิวหรือ พระเยซูตอบว่าอะไรรู้ไหมครับพระเยซูตอบว่าอาณาจักรของเราไม่ได้เป็นของโลกนี้มิฉะนั้นคนของเราย่อมต่อสู้เพื่อปกป้องไม่ให้พวกยิวจับกุมเราแต่อาณาจักรของเรามาจากที่อื่นข้อที่37ปีลาตเลยถามขยี้ว่าอ้าวเมื่อกี้ฉันถามแกว่าแกเป็นกษัตริย์หรือเปล่าแกบอกว่าอาณาจักรของเราไม่ได้อยู่บนโลกนี้แต่อยู่ที่อื่นปีลาตก็กำลังเข้าใจว่าอ้าวท่านก็กำลังยืนยันว่าท่านเป็นกษัตริย์นั่นสิและพระเยซูพูดตอบอะไรรู้ไหมครับข้อที่38พระเยซูพูดยืนยันว่าท่านพูดถูกว่าเราเป็นกษัตริย์อันที่จริงเพราะเหตุนี้เราจึงเกิดมาและเข้ามายังโลกนี้เพื่อเป็นพยานแก่ความจริงทุกคนที่อยู่ฝ่ายความจริงย่อมฟังเราถ้าพระองค์ไม่ได้บอกพระองค์เป็นกษัตริย์ของโลกใบนี้แล้วพระองค์กำลังบอกพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ไหนครับพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ไหนครับพระองค์เป็นกษัตริย์ในฟ้าสวรรค์ครับและพระองค์ลงมาบนโลกใบนี้เพื่อนำแผ่นดินสวรรค์ลงมาตั้งอยู่บนโลกใบนี้ผ่านการประกาศแผ่นดินพระเจ้าพระองค์ไม่ได้มาเพื่อปฏิรูปแผ่นดินมนุษย์และสถาปนาตนเป็นกษัตริย์กุมโรมันแล้วขับปีลาตออกขับซีซ่าออกไม่ใช่แต่พระองค์บอกอาณาจักรของพระองค์อยู่ข้างบนตอนที่พระองค์อยู่ข้างบนสวรรค์เนี่ยพระองค์เป็นกษัตริย์อย่างนี้ให้เราเข้าใจว่าพระเยซูเป็นใครครับ ถ้าไม่ใช่พระเจ้า พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ครองฟ้าสวรรค์และพระองค์เข้ามายังโลกใบนี้ที่ต่ำต้อย และกษัตริย์องค์นั้นน่ะที่ครองอยู่บนฟ้าสวรรค์ยอมถ่อมพระทัยไปตายอยู่บนไม้กางเขน เพื่อชำระโทษความผิดบาปให้แก่เราและนำคนบาปกลับไปอยู่ในแผ่นดินของพระองค์ยอห์นบทที่20เป็นตอนที่โทมัสนั้นไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายและโทมัสก็บอกว่าต้องได้แยงเข้าไปที่มือแยงเข้าไปที่สีข้างพระเยซูเท่านั้นถึงจะเชื่อว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและหลังจากนั้นพระเยซูก็ปรากฏเข้ามาในห้องนั้นที่โทมัสอยู่พระเยซูบอกให้โทมัสยื่นมือมาจับสีข้างของเราอย่าสงสัยและจงเชื่อข้อ28อะไรเกิดขึ้นต่อยอห์นบทที่20ข้อ28โทมัสทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้า พระเจ้าของข้าพระองค์ แบ่งเป็นสองคำนะ part แรกคือองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้า part ที่สองคือพระเจ้าของข้าคำว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยภาษากรีกคือคูริออสคือนายเหนือชีวิตเจ้าชีวิตคูริออสหรือเรียกจอมเจ้านายจอมเจ้าชีวิตนี่อาจจะยังไม่ได้ชัดมากใช่ไหมแต่อีกประโยคนึงที่ตามมาคือโทมัสเรียกพระเยซูอีกคำหนึ่งว่าพระเจ้าของข้าคำนี้ไม่ใช่คำว่าคูริออสครับแต่ใช้คำว่าเตออสเตออสคือพระเจ้าเลย เป็น divine หรือเป็นพระเจ้าที่ไม่ได้อยู่ใน จำกัดของมนุษย์แล้วแต่เป็นพระเจ้าที่สร้างฟ้าสวรรค์เขากราบพระเยซูแล้วบอกพระเยซูเป็นพระเจ้าของเขา ถ้าโทมัสก้มกราบพระเยซูแล้วบอกพระเจ้าของข้า เตออส ถ้าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าพระเยซูคงจะด่าโทมัสเจ้าพูดอย่างนี้ได้ยังไงเราเป็นแค่นบีนะอย่ามาพูดอย่างนี้ แต่พระเยซูไม่ได้พูดแบบนั้นพระเยซูพูดบอกว่าผู้ใดที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุขจงเชื่อวางใจในเราเถิด ถ้าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าคนมากราบพระเยซูเป็นพระเจ้าพระองค์ต้องห้ามนะครับแต่พระองค์นั้นรับการนมัสการนั้นเพราะพระองค์เป็นผู้ที่พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระเยซูได้พูดว่าเราเป็นกษัตริย์เหนือฟ้าสวรรค์มันก็แปลว่าพระเจ้าไหมเราคู่ควรแก่การนมัสการต้องนมัสการเรามันก็แปลว่าพระองค์เป็นพระเจ้าไหมครับเพราะว่าเราไม่นมัสการใครยกเว้นนมัสการพระเจ้าเท่านั้นนี่คือหลักของยิวเลยพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าที่แบบชอบยกตัวเองอ่ะเหมือนกับศาสดาบางศาสนาที่แบบว่า ฉันเก่ง พระองค์ไม่ทำแบบนั้นครับมีคนถามพระองค์พระองค์สำแดงพระองค์ไม่เคยบอกฉันเป็นพระเจ้านะแต่เวลามีคนถามต้องนมัสการท่านหรือเปล่าใช่ท่านต้องนมัสการเรา เท่กว่าเยอะ ท่านเป็นกษัตริย์เหรอใช่ท่านพูดถูกแล้วว่าเราเป็นกษัตริย์แต่เราไม่ได้มาปกครองประเทศไทยนะเราไม่ได้ปกครองโรมันเราปกครองอยู่บนสวรรค์ แล้วเป็นพระเจ้าไหมล่ะครับ การที่ไม่มีประโยคหรือวรรคที่พระเยซูคริสต์บอกว่าเราเป็นพระเจ้าไม่ได้แปลว่าพระเยซูจะไม่เป็นพระเจ้า ให้คุณเห็นภาพ ถ้าผมเล่านิทานหนึ่งเรื่องผมบอกว่ามีนายพรานคนหนึ่งกำลังเดินเข้าไปในป่าแล้วก็ไปเจอสัตว์ตัวหนึ่งตัวใหญ่มากมีสี่เท้ามีแผงคอและเป็นเจ้าป่าและมันก็เริ่มคำรามเสียงดังลั่นผืนป่าผมอยากให้พี่น้องพิมพ์มาว่าผมกำลังพูดถึงสัตว์ตัวไหนในนิทานเรื่องนี้ผมกำลังพูดถึงอะไรครับ ผมกำลังพูดถึงสิงโต ผมไม่ต้องพูดคำว่าสิงโตแต่คุณรู้ว่าตัวนี้ยังไงก็ไม่ใช่ช้างแน่นอนไม่ใช่ไก่แน่นอนไม่ใช่แมวแน่นอนมันคือสิงโตมีไหมพระเยซูบอกว่าเราเป็นพระเจ้าถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ คุณตื้นไหมครับ และนิทานเรื่องเมื่อกี้ไม่มีคำว่าสิงโตอ่ะแล้วมีไหมนะสิงโตอ่ะการจะบอกว่าอะไรเป็นสิงโตไม่ใช่สิงโตอ่ะไม่ต้องพูดคำว่าสิงโตอ่ะแต่พูดองค์ประกอบและปัจจัยของการเป็นสิงโตอ่ะเราก็รู้ว่าเป็นสิงโตปัจจัยหรือองค์ประกอบของการที่จะฟันธงว่าพระเยซูเป็นพระเจ้านมัสการพระองค์เป็นนมัสการพระเจ้าเนี่ย นอกจากพระองค์จะยืนยันจากปากพระองค์แล้วนะเมื่อกี้ก็ต้องมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่พิสูจน์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแล้ววันนี้ผมสรุปมาสั้นๆจริงๆมีมากกว่านี้นะครับผมสรุปมา5ประการประการแรกพระเจ้าต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ